สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอบ้านแท่นเด้อจ้าจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสามของเดือนในตุลาคมจ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้สาวสอนกับพาพี่พาน้องมาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะในเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะจ้า มื้อนี้คนก็หลายหน้าตาคึกคืนคือเก่าจ้ามื้อนี้ ตลาดไอ้บ้านแทนเฮานี่จะมีสองมื้อจ้าพี่น้อง ถึงเป็นรอบที่สอง คนก็ยังหลายคือเก่าจ้ารอบสองคนก็ยังมีหลายคือเก่า เพราะว่าตลาดนี้เพิ่นจะมีเดือนละสองครั้งจ้า มีวันที่สี่กับวันที่สิบสามของเดือนจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็อยู่กับทีมงานของป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกผู้ใจดีคือเก่าจ้าหากผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้จ้าพี่น้อง เป็นแม่ค้าจะบ่มีมื้อหยุดเด้อจ้าพี่น้อง คันเป็นแม่ค้าจะบ่มีมื้อหยุดนอกจากเพิ่นสิติดธุระอีหลีจ้าผู้ใดมาแล้วก็อยู่หม้องเก่าของเพิ่นนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เสื้อมักกะแลงต้องแลง เป็นถนนเป็นตลาดอยู่ติดถนนสองริมฝั่งข้างทางคือเก่าเด้อจ้าคนก็ย่างทั้งสองฝั่งคือเก่าจ้ามื้อนี้ เกิบ ร้านนี้เพิ่นก็ขายรองเท้าขายเกิบจ้าพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเกิบแตะเกิบซุปมีหมดจ้า ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทขึ้นไป ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเนาะบ่ว่าสิเป็นไอ้ เอฟ ซี ทางบ้านไกลบ้านไกลจ้า
ไม่มี
ตลาดก็ยาวไปพุ่นละจ้าพี่น้อง อากาศดีซ้ำจ้ามื้อนี้ ฝั่งทางนี้เขาเจ้าสิเป็นขายพวกไอ้ เสื้อผ้าเด้อจ้าพี่น้อง เป็นพวกเสื้อผ้า คนย่างเข้าย่างออก เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มซื้อเสื้อผ้าใส่หลายแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากที่เงียบเหงาไปโดนเนาะ พ่อค้าแม่ค้าพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็ได้จ้า หลังจากเงียบเหงาไปโดน เขาเจ้าก็เริ่มมาจับจ่ายซื้อของคือกันจ้าพู้นน่ะ ร้านเสื้อผ้าก็มีคนอยู่จ้าพี่น้อง
ไม่เสียอย่างน่ะ
เสื้อร้านนี้แม่เลาสิขายเสื้อหมอกกะแลงจ้าพี่น้อง
กระแรงผู้เฒ่า
เสื้อกะแลงผู้เฒ่าผืนจักบาทละฮึแม่เพิ่นขายไหม
ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนี่แหละเนาะเพิ่นขายบ่แพงดอกบ่จ้า แม่น
ซื้อไปให้แม่เป็นโกงกับกำลังเบิ่งอยู่ ลายมันงามแท้เนี่ย
เลือกเอาแม่เลือกเอาลายงามๆ
มีมีบ่ต้องการลอตเตอรี่ แปดเก้าวันนี้ใบเดียว
อืม โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องไอ ข้าวเมา
คือน้อยแท้
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ
ว่าบ้านเจ้าเป็นแบบนี้บ่